วันนี้รีวิวกล้องติดรถยนต์ยี่ห้อ GNET G-ON X ครับ อธิบายในแต่ละฟีเจอร์ว่าใช้งานยังไงมีจุดเด่นยังไง แล้วที่สำคัญคือภาพคมชัดหรือเปล่า ด้านในเนี่ยเปิดออกมาก็จะเป็นตัวกล้องตัวพระเอกเราเนี่ยแหละครับ ยกขึ้นมาจะเห็นได้ว่ามันจะมีสายต่อตรงนะครับที่เป็น Input ไฟเข้า รถยนต์ที่เป็นไฮบริดหรือรถยนต์ทั่วๆไปเนี่ยเอาแบบว่าต่อง่ายกว่านี้ก็ต้องซื้อสาย โอ บี ดี เพิ่มนะครับซึ่งอันนี้ไม่ได้อยู่ในกล่องนะหรือแม้แต่ใครนะครับที่มีรถไฟฟ้าแล้วเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีสายที่จำหน่ายแยกเฉพาะอีกต่างหากอุปกรณ์อันถัดมาที่อยู่ข้างๆกันนะครับก็จะเป็นกล้องหลังพร้อมกับสายเคเบิลของกล้องหลังนะครับซึ่งในตัวสายเคเบิลเนี่ยจะมีความยาวที่ครอบคลุมกับรถเก๋งรถกระบะรถตู้ติดตั้งได้หมดเลยนะครับสายยาวมากเป็นรูปแบบ Micro ยู เอส บี สิ่งถัดมามันคือชิ้นนี้เลยครับมันก็คือโมดูลของ จี พี เอส นะครับที่จำเป็นจะต้องเอามาต่อเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับมันจะไม่ได้ถูกฝังหรือว่าถูก built-in อยู่ในตัวเครื่องด้านหลังก็จะมีเป็นแผ่นกาว สาม เอ็ม มาให้ติดตั้งบริเวณกระจกด้านหน้ารถนะครับเอาแบบว่าเห็นชัดๆหน่อยเพื่อให้ จี พี เอส เนี่ยสามารถรับสัญญาณได้ง่ายๆด้านหน้าสุดเนี่ยก็จะมีโลโก้ G-ON X เอาไว้แบบนี้แต่มันไม่ใช่เพียงแค่โลโก้อย่างเดียวครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราต่อไฟเลี้ยงนะครับมาจากรถยนต์ของเราปุ๊บเนี่ยโลโก้ G-ON X จะมีไฟ แอล อี ดี สีขาวติดขึ้นเขาเรียกสิ่งนี้ว่า Security แอล อี ดี ครับมันเป็นการส่งสัญญาณรูปแบบหนึ่งว่ารถของเราเนี่ยติดตั้งกล้องเอาไว้อยู่ก็จะได้รู้ว่าเอ้ยอย่าไปยุ่งกับรถคันนี้เลยช่างมันเถอะขาตั้งของเขาเองเนี่ยจะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับคือจะบิดซ้ายบิดขวาไม่ได้แต่จะบิดขึ้นลงได้อ่าวิธีการใช้งานไม่ยากครับเวลาจะปรับมุมมองนะอยากจะได้มุมก้มมุมเงยหมุนไปแบบนี้ได้เลยครับมันจะเป็นแก๊ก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 ตามลำดับและตัวกล้องเนี่ยสามารถที่จะถอดไอตัวฐานของมันออกมาได้แบบนี้ครับเราต้องการจะถอดกล้องออกมาเพื่อที่จะโหลดไฟล์เพื่อที่จะเอามาเช็ดเลนส์เพื่อที่จะทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องดึงฐานออกมาพร้อมๆกับตัวกาวตัวกาวที่เขาให้มาเหมือนว่ามันจะติดตั้งได้ครั้งเดียวคือมันเหนียวครั้งเดียวถ้าเราถอดออกมาแล้วแล้วแปะเข้าไปใหม่มันจะเหนียวไม่เหมือนเดิมตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแปะแล้วแปะไปเลยนะครับฝั่งนี้คือเป็นฝั่งที่มี ยู เอส บี เสียบเอาไว้อยู่มันคืออะไรตัวนี้มันคือ Wi-Fi module ถ้าไม่มีสิ่งนี้สมมุติว่าเราถอดออกมาแล้วเราก็เอาไปเก็บไว้ไหนไม่รู้เนี่ยกลายเป็นว่าตัวกล้องจะไม่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi และไม่สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้ตอนที่เราแกะกล่องมาครั้งแรกเนี่ยไอสิ่งนี้มันเสียบเอาไว้อยู่แล้วหลักๆแล้วมันจะมีปุ่มครับมีปุ่มขีดกับมีปุ่มวงกลมแบบนี้เวลาเราสตาร์ทรถนะครับตัวกล้องมันติดอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้ปุ่ม power on หรือว่าปุ่มวงกลมเนี่ยไม่จำเป็นต้องกดไม่จำเป็นต้องใช้แต่จะใช้ก็ต่อเมื่อสั่งปิดกล้องซึ่งจริงๆแล้วกล้องติดรถยนต์ส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ปิดกล้องกันหรอกครับเขาก็เปิดให้มันทำงานตลอดเวลานั่นแหละคราวนี้ไอ้คำสั่งขีดเนี่ยขีดเดียวคืออะไรมันคือการกดเพื่อ เปิด Wi-Fi เพื่อให้พร้อมกับการ pairing ถ้าไม่กดกล้องมันไม่ยอมให้ต่อ ปุ่มรุ่นนี้มีน้อยมากเลย คือจริงๆแล้วกล้องติดรถยนต์ทั่วไปอ่ะ มันจะมีมาตรฐานประมาณสักสี่ปุ่ม ก็จะมีปุ่มล็อกไฟล์ มีปุ่มเปิด มีปุ่มปิด มีปุ่มปิดไมค์ มีปุ่ม Wi-Fi มีปุ่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เท่ากับว่ากล้องติดรถยนต์ GNET G-ON X รุ่นนี้นั้นเนี่ยไม่มีปุ่มปิดไมค์แล้วก็ไม่มีปุ่มล็อกไฟล์ครับ ไอ้คำสั่งพวกนี้จะต้องไปสั่งผ่านแอปเท่านั้น ด้านข้างกันนี่จะเป็นลำโพงครับ โหมดที่เราใช้อยู่โหมดอะไรส่งเสียงเตือนอะไรอะไรก็ว่าไป ซึ่งมันมีระบบการเตือนด้วยนะณขณะขับขี่ ไอ้รูกลมๆเนี่ยคือ Input ไฟเข้า ลักษณะก็คือต่อจากแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มาเสียบกับตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ส่วนข้างๆกันเนี่ยจะเป็นพอร์ตสำหรับกล้องหลัง ด้านขวามือของตัวกล้องเนี่ยก็จะมีช่องสำหรับใส่ micro เอส ดี card นะครับ รองรับความจุสูงสุด ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ แล้วก็จะเป็นพอร์ตสำหรับเสียบ จี พี เอส module และที่เราหยิบให้ดูตอนแรกสุดนะครับ จุดเด่นของเขาคือขนาดเล็กดีไซน์ดูหรูหราไม่บดบังทัศนวิสัย เอาเป็นว่ากล้องหน้าประมาณนี้ สิ่งที่เป็นจุดเด่นสำหรับกล้องหลังเนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี ติดขึ้นณขณะที่กล้องมันทำงานอยู่ครับ กล้องหน้ามันมีไฟ Security แล้ว กล้องหลังก็มีไฟ Security เหมือนกัน ก้มเงยขึ้นลงได้อย่างเดียวอะไรประมาณนั้นครับ เรามาดูด้านหลังบริเวณตัวกล้องตรงนี้ครับ เวลาใช้งานจริงแล้วเนี่ยไอ้ปุ่มตรงนี้จะหันเข้าหาผู้ขับขี่นะครับ มันจะมีไฟสถานะอยู่นะครับสองสีด้วยกัน อันนึงเป็นสีฟ้า อันนึงเป็นสีแดง ถ้าเกิดว่าสีฟ้ากระพริบแบบนี้แสดงว่าตัวกล้องยังหา จี พี เอส ไม่เจอ พอ จี พี เอส มาหาเจอเนี่ยไฟสีฟ้าจะติดค้างเอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วด้านข้างกันเนี่ยที่เป็นไฟสีแดงเนี่ยบางทีมันก็กระพริบ บางทีมันก็ติดค้าง มันเป็นโหมดของการทำงานครับ บางทีเวลามันกระพริบอยู่อาจจะอยู่ในโหมดการบันทึกแบบ Impact File ก็คือมีการตรวจจับการกระแทกเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าแบบว่าขับรถปกติขับขี่ทั่วไปไม่ได้มีอะไรพิเศษเนี่ยไฟสีแดงก็ติดค้างเอาไว้แบบนี้ เวลาเราจะใช้งานแอปพลิเคชันเราเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ตรงๆเข้ากับกล้องเลยครับ แต่ต้องบอกไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าเมื่อไหร่แล้วครับเราเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันปุ๊บเนี่ยตัวกล้องมันมีการบันทึกภาพอยู่ด้วยอ่าแตกต่างกับกล้องติดรถยนต์ทั่วๆไปครับปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องหยุดบันทึกก่อนแล้วค่อยเข้า Wi-Fi ไปดูไฟล์ย้อนหลังไปดูไฟล์เรียลไทม์อะไรก็ว่าไปไป setting อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ GNET G-ON ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ยเข้าไปเชื่อมต่อแอปพลิเคชันในเวลาเดียวกัน แล้วกล้องก็ยังบันทึกอยู่ได้ แต่ไฟล์ภาพจริงๆอ่ะมันจะมี frame rate ที่ตกลงก็คือภาพมันจะกระตุกกระตุกตอนที่เราเปิด Wi-Fi ดู Wi-Fi หรือว่าเข้าแอปพลิเคชันอยู่นั่นเองนะครับ Voltage Manager คำสั่งนี้นะครับมันจะมีหัวข้อ แอล บี พี หรือว่า Low Battery Power ตรงนี้สำคัญมากครับ ติ๊กไปที่คำว่า Power Off เนี่ย จะเห็นว่ามีตัวเลือกตั้งแต่ สิบเอ็ดจุดสาม โวลต์ ไปจนถึงสูงสุด สิบสามจุดสี่ โวลต์ เมื่อไหร่ที่เราตั้งค่าตรงนี้นะครับสมมุติว่าตั้งค่าว่า สิบสอง โวลต์ เมื่อแบตเตอรี่รถยนต์ของเรามันต่ำมากกว่า สิบสอง โวลต์ กล้องจะปิดตัวเอง กล้องจะไม่ทำงานครับ เวลาเราติดกล้องตัวนี้เป็นรูปแบบต่อตรงไปยังเบ้าสวิตช์ของรถอ่าหรือว่าต่อตรงเข้ากับแบตเตอรี่ก็ตามรูปแบบไหนก็แล้วแต่กล้องทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ หลายๆคนกลัวว่าแบตเตอรี่รถยนต์ของเราจะหมดเร็ว ไอ้คำสั่ง แอล บี พี เนี่ยแหละครับ จะมาควบคุมการทำงานตรงนี้ว่าเมื่อไหร่แบตเตอรี่ลดลงไปต่ำกว่า สิบสอง โวลต์ตามที่เราตั้งค่าไว้ กล้องจะไม่ทำงาน หลักๆแล้วนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่คนติดกล้องรถยนต์มักจะกลัวกันก็คือกล้องพวกนี้มันอยู่ในรถแล้วมันร้อนมากนะครับ พอมันร้อนกล้องมันก็ทำงานผิดๆถูกๆ กล้องมันก็เพี้ยนได้ มันก็ error ได้ มันก็ hang บ่อย แต่ว่าในแอปมีคำสั่งหนึ่งครับ คือ High Temperature Shutdown เมื่อไหร่ที่กล้องมันร้อนเกินกว่า limit ที่จะรับไหว เดี๋ยวมันปิดเครื่องด้วยตัวเอง ถ้าใครอยากได้ฟีเจอร์นี้มากดเปิดเองในแอปค่าโรงงานไม่ได้เปิดให้นะครับ คราวนี้ดูกันที่แท็บถัดไปที่ชื่อว่า เอ ดี เอ เอส ครับ เอ ดี เอ เอส มีอยู่ประมาณสัก สาม คำสั่งหลักๆครับ หนึ่ง คือเตือนว่ารถคันข้างหน้าได้ขับออกไปแล้ว ในกรณีที่ติดไฟแดงอยู่แล้วเราไม่ยอมขับออกไปกล้องมันเตือนครับ หรือแม้แต่เราขับขี่ของเราอยู่ดีๆไอ้รถคันข้างหน้ามันเบรกกระทันหัน แล้วกล้องเนี่ยก็จะคำนวณด้วยระยะเวลาอันรวดเร็วครับ มันจะเตือนทันทีเลยว่าเฮ้ยคุณต้องรีบเบรกเลยนะ ไม่งั้นจะชนกันข้างหน้า อันนี้ก็มีมาให้ ส่วนอันที่สามที่มีประโยชน์สุดๆเลยก็คือ ถ้ารถออกจากเลนเมื่อไหร่ กล้องมันเตือนด้วย สาม ฟังก์ชันนี้ไป test มาแล้วว่ามันทำงานจริงครับ มันเตือนจริงๆครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแสงตอนกลางคืนที่แสงน้อยๆ เส้นประมองแทบไม่ค่อยเห็น กล้องมันก็เตือนครับ แต่มันเตือนด้วยเสียงเบามาก ซึ่งฟีเจอร์นี้ดีแล้วครับ เอ ดี เอ เอส เนี่ยเป็นเวอร์ชันอัปเดตล่าสุด ใหม่สุดเสถียรกว่าเดิม ฟีเจอร์นี้จะต้องมาเปิดเอง ค่าโรงงานไม่ได้เปิดให้นั่นเองครับ กล้องหน้าเนี่ยความพิเศษของเขาคือเขาเลือกใช้เซ็นเซอร์ของ Sony Starvis มันมีข้อดีก็คือมันสามารถเก็บแสงได้ดี เอช ดี อาร์ Plus เนี่ยเข้ามาร่วมทำงานด้วย ตรงไหนที่เป็นเงาก็เห็นรายละเอียดอย่างชัดเจน แต่ก็ไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะตอนกลางวันซะอย่างเดียวครับ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยแหละมันมีประโยชน์มากๆ เอช ดี อาร์ Plus ทำงานทุกสภาพแสงครับ ตอนกลางคืนเนี่ยคุณสังเกตได้เลยว่าภาพที่ได้ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟที่มันไฟจ้าๆเนี่ย ถ้าเป็นกล้องทั่วๆไปนะครับ มันจะเป็นขาวโพลนไปเลย มองไม่เห็นรายละเอียด พวกป้ายเซเว่นก็ตาม ป้ายโลตัสก็ตาม หรือบางทีป้ายจราจรก็ตาม แต่กล้องรุ่นนี้สามารถเอา เอช ดี อาร์ Plus เนี่ยมาทำให้ภาพมันมองเห็นรายละเอียดตรงนั้นได้ กล้องหน้าเนี่ยมีความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี กล้องหลังก็ไม่ได้ลดความละเอียดครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี เหมือนกัน แต่ว่ากล้องหลังเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเทคโนโลยีเยอะแยะมากมายครับ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ เราเห็นรายละเอียดตอนแสงน้อยได้เช่นเดียวกัน แต่ สีสันเนี่ยมันอาจจะดู drop ๆคล้ายๆกับ ไอ อาร์ นะโหมดอินฟราเรดอะแลกกับการเห็นรายละเอียดที่คมชัดมากขึ้นเผลอๆเนี่ยกล้องหลังเนี่ยชัดกว่ากล้องหน้าด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดว่าดูจากไฟล์ที่บันทึกมาเนี่ยกล้องหน้าเนี่ยมุมมองที่ได้จะกว้างกว่าอ่ามันจะกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปติดตั้งจริงๆแล้วเราจะเห็นมุมมองของถนนได้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะรถเล็กรถเก๋งรถกระบะรถใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นได้อย่างเต็มคันเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าเทียบกับกล้องหลังกล้องหลังอาจจะมีองศาความกว้างที่แคบลงมาหน่อยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบองศาซึ่งกล้องหลังเนี่ยจะต้องติดตั้งภายในบริเวณห้องโดยสารเท่านั้นนะครับเพราะว่ากล้องหลังของเขาเนี่ยไม่ได้กันน้ำนั่นเองนะครับสายแบบว่ารถซิ่งก็จะเป็นมุมมองในห้องโดยสารคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของระบบความปลอดภัยณขณะที่เราติดกล้องแล้วก็ขับขี่ไปบนท้องถนนนะครับสิ่งหลักๆเลยที่กล้องติดรถยนต์ทุกรุ่นมีให้นั่นก็คือระบบ G Sensor ครับหรือว่าการตรวจจับว่ารถเราชนตกหลุมหรือเกิดแรงกระแทกอะไรหรือเปล่าซึ่งตัวนี้เองเราปรับค่าได้ว่าจะให้เซนซิทีฟมากแค่ไหนจะให้แบบกระแทกเบาๆก็ล็อกไฟล์หรือว่าต้องกระแทกแรงๆเท่านั้นซึ่ง G Sensor ที่อยู่ใน GNET G-ON ของทุกรุ่นเนี่ยทำงานแบบละเอียดมากเพราะว่าเราสามารถดูย้อนหลังได้ในโปรแกรมได้ด้วยนะครับซึ่งโปรแกรมเนี่ยจะมีการบอกเป็นแกนต่างๆว่าแรงกระแทกนั้นมากน้อยแค่ไหนเวลาเราเจอเหตุอะไรก็ตามแต่นะครับที่มันจะเป็นต้องล็อกไฟล์อย่างน้อยคุณอุ่นใจว่าไฟล์นั้นๆยังอยู่กับคุณยังอยู่กับกล้องของคุณแน่ๆคราวนี้ครับเรามาพูดหัวข้อที่เราข้ามไปตอนแรกนั่นก็คือไอ้ parking mode เนี่ยจริงๆแล้ว parking mode มีประโยชน์มากเลยนะครับเวลาเราเอารถไปจอดอยู่ในห้างอยู่ในอาคารนอกอาคารจอดอยู่ริมถนนอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีมันมีเด็กมือบอนมันมีคนเอารถมาจอดใกล้ๆแล้วอาจจะเผลอมาเบียดมาชนหรือมาทำให้รถคุณเป็นรอยเนี่ยถ้าเป็นกล้องทั่วๆไปที่ไม่มี parking mode ก็คงจะไม่มีหลักฐานอะไรเพราะว่ากล้องนั้นมันไม่ได้ทำงานตอนรถดับเครื่องแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้ parking mode จริงๆแล้วเราก็มันจะมีสายเส้นหนึ่งครับที่เป็นสายเส้นสีเหลืองๆเนี่ยจะต้องเอาไปจ้ำเข้ากับระบบสวิตช์ของรถนะครับกล้องมันจะได้รู้ว่าเราดับรถตอนไหนเมื่อมันรู้แล้วว่าเราดับรถปุ๊บ Parking Mode ก็จะทำงานโดยอัตโนมัติซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยากจะขมวดไปในเรื่องของการติดตั้งครับว่าถ้าคุณไม่ได้ติดตั้งให้มันถูกรูปแบบกับสิ่งที่เขาผลิตออกมาเนี่ยโหมดนี้มันจะใช้งานไม่ได้แล้วการติดตั้งที่ถูกเนี่ยจริงๆแล้วผมแนะนำอย่างนี้ครับการที่เราซื้อกล้อง GNET G-ON ไม่ว่ารุ่นไหนมาก็แล้วแต่นะครับอยากจะให้คุณเอากล้องเอารถของคุณไปติดตั้งที่ศูนย์ให้บริการนะครับซึ่งเขาจะมีศูนย์อยู่ทั้งหมดสามที่ในประเทศไทยนะครับแล้ววิธีการติดตั้งเนี่ยถามว่าทำเองได้ไหมผมมองว่าเป็นวิธีการที่แอบยากสำหรับมือใหม่ครับเพราะว่าการต่อสายไฟเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบการจิ้ม ยู เอส บี ไม่ได้เป็นการจิ้มเป็นตัวจุดบุหรี่หรือจิ้มเป็น โอ บี ดี แบบง่ายๆอะไรประมาณนั้นถามว่าสามสาขาหลักๆของเขามีที่ไหนบ้างมีแจ้งวัฒนะศรีนครินทร์และปิดท้ายที่บางแสนจังหวัดชลบุรีครับตัวกล้องเนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ฟังปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเห็นราคาแล้ว โอ้โหพี่หมื่นเลยเหรอ สิ่งที่คุณจะได้แน่ๆก็คือเรื่องของการรับประกันให้เลยเต็มๆ สาม ปี เปิดกล้องไม่ติดกล้องร้อนเกินไปจนไม่ทำงาน หรือบันทึกลงไฟล์ไม่ได้ กล้องไม่ถ่าย ถ้าเจอปัญหาพวกนี้เขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณซื้อรถใหม่ป้ายแดงออกมาจากศูนย์ รถยนต์ของคุณน่ะก็ประกันศูนย์สามปีนะ แสดงว่ากล้องเนี่ยรุ่นนี้ที่คุณเพิ่งติดตั้งไปเนี่ยการรับประกันจะหมดวันเดียวกับคุณซื้อรถเลย คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของช่องทางในการจัดจำหน่ายครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่าน Shopee ก็ตาม ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ต่างจังหวัด คุณก็อาจจะต้องหาช่างในพื้นที่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย คุณสั่งซื้อไปก่อนก็ได้ แล้วเขาจะมีคูปองครับ ที่เอาไปโชว์ที่หน้าศูนย์บริการว่าเนี่ยเราได้คูปองอันนี้มาแล้วจะติดตั้งฟรี ก็ไปดูรายละเอียดกันเอานะครับ เขาจะมี Line แอดนะครับ เป็น แอท carcamstore แล้วก็เว็บไซต์ carcamstore dot com ไม่อยากจะซื้อของมาก่อนแล้วก็ขับไปติดตั้ง เอาอย่างนี้ครับง่ายสุด ขับรถไปที่ศูนย์ของเขาเลย สอบถามกันดูสาขาไหนมีคิวติดตั้งเร็วๆ โทรเข้าไปถามกันได้เลยครับ หลายช่องทางมากๆ เอาเป็นว่าราคาระดับนี้เทคโนโลยีอัดแน่นนะครับ ราคาสูงหน่อยแลกมากับดีไซน์ที่ดูพรีเมียมนะครับ แล้วก็ซื้อความสบายใจ เท่าที่ไปอ่านรีวิวมาในก่อนหน้านี้ตามแพลตฟอร์มต่างๆ อย่างในรีวิวเนี่ย มีหลายๆคนเห็นด้วยนะครับว่าซื้อราคาสูงหน่อยแลกมากับสิ่งที่อยู่ได้นานๆ อ่า คิดเห็นตรงกันกับผมหรือเปล่า เอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ